มาแพร่ต้องกินหนมเส้น แต่เอ๊ะหนมเส้นคืออะไรสโนรู้จักไหม
ขนมจีน
ขนมจีนเหรอ โอ้ เดี๋ยวเราไปดูกันว่าสโนตอบถูกไหมเอ่ย เราไปกันเลย ตอนนี้ก๊อฟก็พาทุกคนมาถึงร้านหนมเส้น ดวงเนตรนะครับผมเป็นร้านหนมเส้นที่มาแพร่ทีไรก็ต้องมารับประทานที่นี่นะครับผมเราไปดูกันนะว่าหนมเส้นคืออะไร ระหว่างที่เรารอหนมเส้นนะครับผมเราก็จะมีของเครื่องเคียงครับมาให้รับประทานก่อนครับผมหรือว่ารอทานกับ
ออเดิร์ฟออเดิร์ฟ
หนมเส้นก็ได้ครับมันคือออเดิร์ฟเนาะ เดี๋ยวให้ทางมิ้นท์นะครับอธิบายว่ามันคืออะไรบ้างครับ
อ๋ออันนี้นะคะที่สโนว์กำลังชิมอยู่นะคะเขาเรียกว่าข้าวส้มค่ะข้าวส้มก็คือเป็นข้าวผัดที่เอามาผัดกับมะเขือเทศมะเขือเทศมันจะมีรสเปรี้ยวใช่ไหมคะรสเปรี้ยวถ้าเกิดเปรี้ยวเนี่ยภาษาเหนือจะเรียกว่าส้มค่ะเขาก็เลยเรียกว่าข้าวส้มนั่นก็คือข้าวผัดนั่นเองค่ะอร่อยไหมคะ
อ่า
อร่อย
หนมเส้นมาพอดีเลยดูซิหนมเส้นคืออะไรครับ มาทีไรต้องมากินร้านนี้นะครับหนมเส้น
อันนี้ของเด็กไม่ใส่กระเทียมนะคะค่ะขอบคุณค่ะ
ดวงเนตรครับ อ่าไหนคุณแม่อธิบายซิหนมเส้นคืออะไร
หนมเส้นก็คือขนมจีนนั่นเองค่ะแต่ขนมจีนของ ที่ไม่ใส่กระเทียมลูกแต่ขนมจีนของเมืองแพร่ค่ะจะแตกต่างจากที่อื่นก็คือจะเป็นน้ำใสๆเป็นน้ำกระดูกต้มกระดูกหมูแล้วก็ใส่เลือดหมูค่ะเป็นน้ำใสๆมันจะไม่เหมือนกับของเชียงใหม่เนาะเชียงใหม่มันจะเป็นน้ำสีแดงๆค่ะน้ำใสจะมีแค่รู้สึกว่าจะมีแค่ที่แพร่กับพะเยามั้งคะที่เป็นน้ำแบบนี้
อ๋อ โอเค
ก็จะเป็นเอกลักษณ์ของเมืองแพร่ค่ะที่ไม่ใส่กระเทียมไงลูก
แล้วเวลากินหนมเส้นต้องทำยังไงครับ
แล้วแต่ความชอบเลยค่ะแต่ถ้าคุณแม่ทานคุณแม่จะปรุงเหมือนก๋วยเตี๋ยวค่ะใส่มะนาวนี่เขาจะมีมะนาวสดๆให้ แล้วก็ใส่พริกเพื่อเพิ่มความเผ็ดค่ะ
เรามาดูวิธีการกินกันครับ
อันนี้สูตรของส่วนตัวของตัวเองนะคะก็จะใส่พริกมันจะเป็นพริกขั่วค่ะมันก็จะหอมแล้วก็เพิ่มความเผ็ด แล้วก็ใส่มะนาวสดๆ เอาไหมคะ อยากใส่ แล้วก็กินได้เลยค่ะ
อยากใส่เกลือมา
เมื่อกี้ตอนอยู่บนรถสโนว์บอกว่าหนมเส้นนี่คืออะไรนะลูก
ขนมจีน
แล้วอันนี้คือขนมจีนอย่างที่หนูบอกไหม โอเค ปิ๊งปองปิ๊งปองเอาไปหนึ่งคะแนนเย่เย่ อ่า
อ้าวลืมใส่ผัก
ทานแล้วเป็นไงมั่งลูกอร่อยไหม เผ็ดไหมลูก เผ็ดไหม แสดงว่าหนมเส้นนะครับเหมาะกับคนทุกวัยครับผมเด็กๆก็ทานได้อ่ะ เผ็ดเหรอเผ็ดหรือร้อน
คนนี้กินอันกินไอซ์
โอ้เนี่ยนะเผ็ด
<laughs> นี่ข้าวอะไรของหนูครับเนี่ย
น้ำแข็งเผ็ดเหรอลูก
ข้าวอะไรครับ ข้าวอะไร
อ่า
เดี๋ยวโชว์นะคะ โชว์สกาย
เดี๋ยวสกายกินครับ
สกายโชว์ว่าสกายก็ทานได้ครับ
อื ม
yummy ไหม yummy
โอเค มีโอกาสแวะมาทานครับผมหนมเส้นดวงเนตรครับ อิ่มเป็นที่เรียบร้อยครับสำหรับผู้ใหญ่4ท่านเด็ก2คน
45
กินกันไป12 1โหลพอดี12ถ้วยครับพร้อมกับส้มตำปูปลาร้าแล้วก็กระดูกอ่อนครับเนื้อตุ๋นเนื้อนิ่มๆครับ มีข้าวส้มไป2ครับทายซิ ว่าหมดไปเท่าไหร่ ทั้งหมดนะครับรวมที่กลับบ้านอีก6ถุงนะครับ เป็นเงินทั้งหมด400 บาทถูกมากๆเลยใครมีโอกาสแวะมาแพร่นะครับแนะนำให้มาลองหนมเส้นดวงเนตรนะครับผม แล้วพบกันครับ